เรื่องราวของ Tim Ferriss นั้นลุงตี๋อยากให้ทุกคนลองฟังดูนะครับ เขาเป็นนักเล่าเรื่องราวที่เก่งมาก เขาเป็นผู้ที่สื่อสารอย่างยอดเยี่ยม เขารู้วิธีการจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และการสนทนาที่มีความคิดอย่างมีเหตุมีผล จากที่ลุงตี๋ได้ฟังพอดแคสต์ของเขา และติดตามเข้ามา เราสามารถเรียนรู้เทคนิคเรื่องการเล่าเรื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคการสัมภาษณ์ วิธีการเชื่อมโยงเรากับอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างเรียกว่าเชื่อมเชื่อมโยงในระดับที่ลึกมาก Tim Ferriss เป็นผู้ที่สนับสนุนแนวคิดการออกแบบไลฟ์สไตล์ซึ่งเน้นการสร้างชีวิตแบบมีอิสระ มีความสุขและมีจุดมุ่งหมาย เขาแบ่งปันความรู้กลยุทธ์ต่างๆ ในการให้ความสมดุลของชีวิตและการทำงาน การนำหลักการออกไลฟ์สไตล์แบบนี้ออกมาเนี่ยนะครับทำให้เขาสามารถสร้างพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณสะท้อนถึงสไตล์ หรือวิถีชีวิตที่คุณต้องการได้ ทัศนคติของหลายๆ คนที่เป็นผู้ประกอบการ Tim Ferriss ก็เป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการ เป็นนักเขียน เป็นนักลงทุน ผ่านการสร้างและขยายธุรกิจ การเรียนรู้จากทัศนคติและประสบการณ์ของคนผู้ประกอบการธุรกิจอื่นทำให้เขาสามารถให้คำแนะนำดีๆ ที่มีคุณค่าสำหรับการเริ่มต้นการเติบโตของธุรกิจอีกหลายๆ คนได้ โดยรวมแล้วความสำเร็จในการทำพอดแคสต์ของ Tim Ferriss เนี่ยมันมีความหลายหลากมาก เขามีแขกรับเชิญจำนวนมาก และเขาให้แขกรับเชิญเหล่านั้น ได้แสดงถึงความรู้ แสดงถึงประสบการณ์ และจะช่วยให้อีกหลาย ๆ คนได้มีการเติบโต ตามเลียนแบบสไตล์ของหลาย ๆ คน การเล่าเรื่องอย่างมีคุณภาพนั้นทำให้มีสไตล์พิเศษที่เราสามารถจะลองนำมาใช้ปรับปรุงกับชีวิตตัวเราเองได้ ทัศนคติเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ลุงตี๋เชื่อว่า Tim Ferriss มีทัศนคติเชิงบวกที่เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจจากการฟังเขาได้ และการฟังวิธีการทำธุรกิจของเขาได้ด้วย มีรายการหนึ่งที่ลุงตี๋ได้ฟังแล้วลุงตี๋รู้สึกชอบมาก เขาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งชื่อแมคคอล กลัดเวลเป็นนักเขียนเป็นนักข่าว มีผลงานเยอะแยะหมดเลยนะครับเขาเขียนหนังสือชื่อ The Tipping Point เขียนหนังสือชื่อ Outliner และตอนนี้ก็มีการเรื่องเล่าเรื่องราวความสำเร็จต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้มีมา ในระหว่างการสนทนากลัดเวลก็ได้เล่าถึงกระบวนการเขียนหนังสือของเขา และวิธีการสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจ เขาเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการมองในแง่มุมที่ไม่เหมือนคนอื่น เพื่อดึงดูดผู้อ่านผู้ฟัง เขาพูดถึงความสำคัญของการเล่าเรื่อง ในการดึงดูดความสนใจให้คน การสื่อสารความคิดที่ซับซ้อน และการสร้างความเชื่อมั่นทางอารมณ์กลัดเวลและทิมได้คุยกันสนุกมากเฟอริสได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดเขาเรียกว่า thin slicing ซึ่งเป็นความสามารถในการทำความเข้าใจ ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่มีจำกัด เขาก็สามารถจะนำมาปรับปรุงด้วยความสามารถที่เขามีอยู่นั้น เขาสามารถนำมาเล่าเป็นเรื่องราวในประจำวันของเขาได้ และเขายังได้เล่าถึงการเดินทางของกลัดเวลในฐานะที่เป็นนักเขียน ผู้ที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรม เล่าเรื่องแรงบันดาลใจที่เขามี คลิปนั้นเป็นพอดแคสต์ที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากจริงๆ โดยรวมแล้วนะครับ การเล่าเรื่องการใช้ศิลปะในการเล่าเรื่องมีผลกระทบต่อการสื่อสารการดำเนิ สร้างแนวโน้มความเชื่อถือและการบรรลุความสำเร็จในรายการของเขา รายการนี้สามารถนำไปใช้ปรับปรุงในการพัฒนาความสามารถการเล่าเรื่องของพวกคุณได้ทั้งหมดเลยครับ เพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่เห็นเลยว่าเขาใช้แรงใช้พลังอย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ความตั้งใจอันเต็มที่ของเขาเนี่ยลุงตี๋เชื่อว่าช่องเขาเป็นช่องที่ดีมาก และลุงตี๋ก็อยากให้เห็นว่าช่องทางที่ลุงตี๋ได้ทำคลิปได้ทำพอดแคสต์หรือได้ทำอะไรก็ตามที่เป็นความรู้นี้ มันจะเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งที่ลุงตี๋จะนำมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เราจะมาสร้างชุมชน สร้างแรงบันดาลใจร่วมกัน แล้วเจอกันครับ